มาเปลี่ยนโคมไฟหน้ากันนะครับ ตัวนี้ Honda City Type Z นะครับ <laughs> เจอหินนะครับเนี่ยก้อนหินยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ เจอหินดีดจากรถ10ล้อแถวแถวหน้าพระลานนะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนโคมไฟใหม่กัน เดี๋ยวมาดูโคมก่อนนะครับว่ามันถูกทางหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับ อันดับแรกมาถูกทางของมาถูกทาง ยี่ห้อมันอ่านว่าอะไรอะ ดีพูดีพอ อะไรก็ช่างมันนะครับ <laughs> ดูจากสภาพแล้วนะครับ ผมก็ไม่เคยเปลี่ยนนะ น่าจะต้องยกกระจังหน้าออกก่อนนะครับ ตอนนี้ผมถอดโคมออกได้แล้ว เดี๋ยวไล่ step ให้ดูอีกทีนะครับ ถอดกิ๊บล็อกกระจังหน้าด้านบนนะครับ ด้านล่างมันจะมีน็อตอยู่ 4 ตัวนะครับ แล้วก็ใต้ซุ้มล้อซ้ายขวาอย่างละตัวนะครับ ที่โคมนะครับมีน็อต1 2 แล้วก็ด้านข้าง3นะครับ แล้วก็ขาค้ำอีก2ตัว ที่โคมถอดน็อต5ตัวนะครับ ทีนี้เราก็จะ บิดถอด หลอดไฟออก โอเคเรียบร้อยครับ ก้อนหินยังอยู่นี้อยู่เลย เนี่ยครับหินก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับ โบ๊ะเข้าไปตรงนี้ ดีไม่เข้ากระจกนะ ถ้าเข้ากระจกนี่แบบไม่รู้จะยังไงสภาพไหนนะครับ ตอนมันกระเด็นผมเห็นนะ มันกระเด็นมาจากหลังรถ10ล้อ ไม่รู้ว่าหินมันดีดหรือว่ามาจาก10ล้อ ท้าย10ล้อนะที่บรรทุก10ล้อมันร่วงลงมาไม่แน่ใจนะครับ แต่เห็นอีกทีนึงมันแวบมาหน้ารถแล้วดังปึ๊กกระแทกแรงนะครับแต่ผมเฮ้ยคงเป็นหินดีดธรรมดา <laughs> กลับถึงบ้านนะครับ มาอีกวันหนึ่งมามองหน้ารถโอ้โห เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เปลี่ยนโคมใหม่ไป นะครับ ของเดิมเนี่ยของแท้เลยนะ เนี่ยปั๊ม Honda อยู่ตรงนี้เลย โคมเดิม น่าเสียดายนะครับ ไม่เป็นไร ตามอายุขัยน้องนะ น้องบอกพอเถอะ <laughs> มาเทียบโคมเก่ากับโคมใหม่นะครับ ใส่ปิ้งนะครับ ข้างหน้าเขาจะ ติดฟิล์มแบบนี้มานะครับ แรปมา มุมนี้ปั๊มว่า RH นะครับ เดี๋ยวลอกออกมาให้ดูในรายละเอียดเลยแล้วกัน โคมนี้ผมได้มาเกือบเกือบพันนะ ซื้อมาตอนมีโค้ดส่วนลดนะครับ เขาก็ตั้งอยู่1,200มั้ง ด้านหลังก็มีดีโพดีปอผมอ่านผิดก็ช่างผมนะครับ เพราะ <laughs> ผมก็เพิ่งเคยเปลี่ยนครั้งแรกเหมือนกันเนี่ย มีที่ให้ แกะออก3จุดนะครับ ใส่หลอดไฟก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ปั๊มว่า made in ไต้หวัน นะครับ ของแท้ของปลอมหมูดูไม่เป็นนะ ไม่เป็นไร แต่มันก็ต้องเปลี่ยนแล้วละ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนใส่กลับคืนเหมือนเดิมครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่าเพิ่งใส่กระจังหน้านะ เราต้อง test ก่อนนะครับว่า ไฟเราติดครบทุกดวงหรือเปล่านะถ้าทำคนเดียวจะ test ยังไงครับ เอามือถือตั้งกล้องไว้เลย แล้วก็ไปลองเปิดไฟดูครับ ไฟหรี่ ไฟหรี่ติด ต่อไฟสูง เปิดไฟสูงติดครับ ปิดไฟหรี่ เปิดไฟเลี้ยว โอเคนะครับ ติดปกติ นี่ยิงไฟสูงแป๊บแป๊บแป๊บติดปกติ โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับว่าโคมไฟใหม่โคมไฟเก่าเนี่ยเปิดพร้อมกันมันติดไหม
ไฟหรี่ ไฟสูง ปิด ท็อปไฟ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย
เปิดดูเฉลยนะครับทำงานได้ปกตินะครับใครสนใจไฟตัวนี้นะครับอะไรดีพอดีโพอะไรไม่รู้อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับผมก็ซื้อมาใช้งานครั้งแรกเหมือนกันนะใครสนใจเดี๋ยวผมปักลิงก์แปะตะกร้าไว้ให้นะครับ เกือบเกือบพันนะครับประมาณพันบวกลบนี่แหละนะครับไม่ใช่สปอนนะผมก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับผมเปลี่ยนครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย ก็เห็นว่ามันเป็นโคมเดิมติดรถเลยนะครับ <laughs> ผมไม่เคยเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนครั้งแรกผมก็เปลี่ยนได้นะครับวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากใช้เครื่องมือพื้นฐานนะครับ